สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะพามาดูต้นดาวเรืองที่บ้านไร่วังพยอมได้ ปลูกไปเมื่อ ครั้งที่แล้วนะคะ ตอนนี้ต้นเขาก็โต ประมาณนี้แล้วนะคะ ติดดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีดอกชูชันให้เราเห็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ปัก ไม้แล้วนะคะ เพื่อกันต้นล้มนะคะ สวนดอกดาวเรืองก็จะดูรกๆนะคะ เพราะว่า ทำไม่ทันและอีกอย่างหนึ่ง ต้องการให้ ต้นหญ้านั้นได้คลุมดินด้วยนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นของเขา เพราะที่บ้านไร่วังพยอม ฝนตกน้อยมากเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าตอนนี้ผลงานของบ้านไร่วังพยอม ดาวเรืองของบ้านไร่วังพยอมเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ดอกหนึ่งหรือที่เขาเรียกว่ามีดหนึ่งเริ่มออก มาให้เห็นแล้วนะคะ แต่ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมได้ตัด เอายอดของเขา ที่ว่าเอาไปไว้ขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะพาไปดู ที่บ้านไร่วังพยอมได้ ปักชำยอดของเขาไว้นะคะ ตอนนี้พามาดูต้นเขาก่อนนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัด ยอดของเขาออกนะคะ สวนดอกดาวเรืองของบ้านไร่วังพยอมก็จะดู รกๆนะคะ ปล่อยให้หญ้าคลุมไว้ นานเป็นอาทิตย์เลย กว่าจะได้มา ใช้เครื่องตัดนะคะ หญ้าออกตอนนี้หญ้าก็เริ่มรกขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อการคลุมดินของเขา ให้พ้นจากยาฆ่าหญ้าของไร่อ้อยข้างๆนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาให้มาดูนะคะ แต่ละแถวแต่ละแถวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกผักถ้าเราใส่ใจ เราก็สามารถที่จะมีกินมีใช้ได้นะคะแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจปลูกทิ้งปลูกขว้าง ก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็พามาดูนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ยอดนะคะยอด ที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดและปักชำไว้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือต้นนะคะ ต้นที่บ้านไร่วังพยอมได้ ตัดยอดของเขามานะคะ แล้วเอามาปักชำนะคะตอนนี้ต้นโตขนาดนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ว่ารากเขากำลังออกมาเต็มเลยนะคะ แตกขึ้นมาบนลำต้นเลยนะคะ การปักชำยอดของ ดาวเรือง ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ รากเขาเริ่ม ใช้ออกมาข้างถุงแล้วนะคะนี่ค่ะ เราสามารถที่จะไปปลูกได้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมถึงเหลือน้อยแค่นี้ในวันที่ตัดมายังเยอะอยู่นะคะ ก็ พอดีนะคะมีนักศึกษาจากราชภัฏ ลพบุรีนะคะ มาเยี่ยมเยือนแล้วก็ ขออุดหนุนไปบ้างนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ ขายให้เขาไป แบบนี้นะคะต้นละสิบบาทนะคะ ก็เลยเหลือเท่านี้เองนะคะ อันนี้ถ้าไม่มีใครมาจองใหม่ก็เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะเอาลงพื้นดินเพื่อปลูก แล้วก็ ตัดดอกจำหน่าย เหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าจะมีหนอนหรือตัวอะไรมาลักกินใบไปมั่งแล้วนะคะเนี่ย วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาดู ต้นดาวเรืองที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดยอดเอามาปักชำให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าเราสามารถที่จะใช้ ยอดของดาวเรืองปักชำเพื่อการขยายพันธุ์ได้ต่อไปนะคะ เป็นการลดรายจ่ายในการที่เราจะทำการเกษตรหรือว่าปลูกได้นะคะแต่ต้องมีความมานะและความอดทนบ้างนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาดูความสำเร็จที่ว่าปักชำต้น ดาวเรือง ได้ แล้วก็เริ่ม ติดดอกเหมือนกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ